สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับประวัติปันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand นะครับก็หลังจากที่หวยออกหลายคนก็ สมหวังบางคนก็ผิดหวังนะครับก็วันนี้นะครับก็เลยอยากจะเอารวบรวมคลิป หลายๆคลิปที่ผมไปหานะครับมาแล้วก็มีเจ้าที่ถูกนะครับไปดูกันว่าจะมีใครบ้างอย่างเช่นยายแจ่มอย่างเช่น หลักกิโลอย่างเช่นปู่คำแสน คุณตะเวียงเขามีเลขเด็ดอะไรนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามคนดังกล่าวนี้หรือว่าคนที่ผมไปติดตามไม่ว่าจะอาจารย์โกยไม่ว่าจะอาจารย์ประยงไม่ว่าจะใครๆแล้วแต่หลายๆคนนะครับบางทีผมไปบางทีช่วงนี้อาจจะติดที่โควิดไปไม่ได้อยากให้คุณชมคลิปที่ทำมาแล้วกันนะครับไปดูกันครับว่าที่ไหนบ้างที่ถูกครับอย่าเสียดายทีหลังนะครับไป
อันนี้มันอะไรหนึ่งเนาะโอ้แปด
นี่
หกครับหกครับ
6
816 816เป็นบ่
61 616
6 1 6
616บ่
ครับ
โอ้น้องตาเอ้ยตา
เอา ให้มาแล้ว
ตา เอื่นไปหาตาสมพ่อแล้วบ่ไปใส่
8 3 6 6 1 6
มันตามันมั่ว
บ่
จักรยานแตะกอนขี่หอดที่คอพุ่น
ให้
อ๋อ
แวนก็บ่เอาเลยครับ
หาหมอ
ให้มันออก
เล็ง
อัน
3 ตัว
เล็งดีๆ
นี้เจ็ดอัน
ปังๆเด้
เล็งดีๆยายเล็งดีๆไผครับ81
นี้แปด อันนี้81เนาะนี่เนาะเจ็ด นี่แม่นบ่นี่เจ็ดโอ้เอาเจ็ดเจ็ด
770ครับ6 6 6 1
นี่ 61บ่
ครับ61
61
61ครับยาย
ตัวนี้มัน
ตัวนั้น70ครับตัวนั้นตัวเทิงนั้น81ครับ
ตัวเพิ่ง81เนาะ
ครับ
เอาแปดเอา81ก่อน
เอา81ก่อนยาย
81ก่อน
หกยังก่อนนี่
แล้วก็70ครับแล้วก็61
61
61ทำมันที่มีหนึ่งบ่งวดนี้
แล้วก็70น้ำยาย
70บ่เอา
เอาบ่เอาบ่
เสียทุนมันเสียทุนมันออกเลยดิ
70 มันออกแล้ว
โอ้มันออกแล้วบ่เอาแต่
ออก สูตรนี้มาจากกาบเชิงมาจากอุบล
สูตร
มาจากอุบลก็มีมาจากทั้ง
สูตรนี่เลยนะ
สูตรนี้
มาจากกาบเสื่องพุ่น
อ้าว
อ่ะ
ให้ซ้ำนี่สินี่ให้เลขซ้ำนี่บ่
จะเอาสำเร็จก็มีแค่นี้แหละ
อันนี้คัดมาแล้ว
เออ
จากนี้
คือจะเอาไปเบิ่นเดี๋ยวแต่สิเอา
จากตรงนี้จะเอา
อ๋อแล้วแต่สิเอา
อาจารย์ก็เอาไปว่าเดี๋ยวแต่สิเอาแล้วแต่สิเอา
ถ้าเอาหมดก็เอาแค่นี้เด้อนี่
ไป
แล้วแต่มัก
ถ้าจะเอาหมดก็เอาแค่นี้แต่
คัดมาแล้วได้ซ้ำนี่บ่ยาย
แล้วกัน
อันนี้ ยายแกมบอกว่าชอบประมาณนี้
มันก็บ่แน่ เออเบิ่งเอาไปเถอะเบิ่งยายบ่ขาย
นะครับซื้อลอตเตอรี่อันนี้ของแกซื้อ
เดี๋ยวขอเบิ่งเลข
ดอก
นะครับที่อันนี้เป็นตัวเลข
ท้ายหน่อยเด้อยายเด้อ
มันเป็นอหย่าง 33 หรือหยังจำบ่ได้
ที่แกชอบนะครับเป็นตัวเลขที่แกชอบนะครับก็จะมี
33โต
บ่
836 616แล้วก็จะเป็น 81 61
โอ้ยแม่นบ่วะเดี๋ยวเบิ่งดีๆก่อน
เก็บไว้ 10กว่าปีแล้ว
นะครับ 8998 นะครับ
33 โตเลย
ตั้งแต่ตาอยู่พุ่นแหละแต่โดนแล้ว
8998 นี่กลับให้แสดงว่าชอบ
33
เก็บไว้
มากครับ
โต
ปกติเลขของแกก็จะมีแนวทางประมาณนี้นะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับได้ชมกันนะครับก็มีตั้งแต่616
อ่ะ
507
มันบินมันแหวะว่าเลย
อืม
498
อืม
ภูเก็ตยายก็อยู่มาแล้วภูเก็ตยายก็ไปอยู่
389นะครับ
อืม
มาแล้วเพราะว่าตาแกพาไปอยู่
270นะครับ 161นะครับอันนี้จะเป็น
อืม
ฝรั่งพี่บ่า
คู่กันกับตัวนี้นะครับ
อืม
2 ตัวจะคู่กันนะครับ
ฝรั่งเป็นคนไทยเด้
บ่
อันนี้ 052นะครับ 052
ฝรั่งโอ้ฝรั่งผู้หญิง
อืม
จะมี
แต่ผู้ชายเป็นคนไทย
อืม
836ด้วยนะครับ 836นะครับก็
คนไทย
ฝรั่ง
จะ
ฝรั่งพี่บ่าไปกอดกับ
จังไดยาย
8689 ตัวนี้ก็
คนไทยอยู่หาดแหลมฉบังนะอุ
ใกล้เคียงกันนะครับอ่ะ
อยู่ไส
แหลมฉบัง
2ตัวก็จะมีประมาณนี้นะ
บ่
ยามแต่เว้นตรงนี้เขาไปเที่ยวไปเบิ่งนะยายไปเบิ่งมาแล้วมาแล้วไปเฮ็ดงาน
8118 6116 5225
ก่อสร้าง
บ่
ตาพาไป
4334อันนี้กลับให้เลยนะครับ
สมัยเก่าพุ่นน่ะยายบ่
แต่ไม่หลายปีแล้วหลายปีแล้ว
4334 25 62อันนี้ก็เป็นสูตรของยายแจ่ม
กรุงเทพก็ไปอยู่
18งวดเดี๋ยวว่าพูดผิดเดี๋ยวโกรธอีก
18 งวดเนาะ
ว่าลดตำแหน่งว่างั้น
ก็ 18เนาะ
18 แล้วเนาะ
เอายายแจงให้ยายแจงเว้าเบิ่งต่อไปงวดที่เท่าไหร่
บอกว่า10 19ที่งวดที่มา
ต่อไปงวดที่ 19 เอายายแจงงวดที่19ก็ขอ
โอ้ที่19 ที่
มั่นใจบ่งวดที่เก้ามั่นใจบ่เนี่ย
ให้ออกเด้อขอให้ออกเด้อ
ฮะ
มันใจจักเปอร์เซ็นต์
ยายมั่นใจบ่
โอ้ยกระจักแล้วเนาะบอกหลายเอ้ยไปสิกล้าบ่กล้า 100%ดอกเว้ย
เออบ่ฮู้ดอก มั่นใจบ่มั่นใจก็ซื้อไปแล้วเนาะ
99บ่หรือจังไดนี่ล่ะ
99%เลย
เสี่ยงมาซั่นน่ะเนาะ
ก็บอกเลขเขานำนี่
ก็บ่อยตัวน่ะก็บอกตัวน่ะ
เอาเลขที่มันนี่นะ
อ่า
บ่ได้ให้ไปซื้อหวยดินี่
โอ้ยเก็บไว้เนาะ
อืม
มีแค่นี้แหละครับงวดนี้
เห็นก็เห็นบ่ยายใส่ก็บอกยายยายเป็น 10 ปีเกิด
ก็แบ่งปันยายใช้
ครับ
ยายบ่ใส่ก็บ่มียาย
แอดก็เหลืออยู่
อ๋อยายบ่ใส่
ก็บ่ใส่บ่ใส่
40 บาท เดี๋ยวไปกินข้าวข้างนอกนะครับ
เมื่อคืนนี้เขามา
ก็ ยาย
อีหยัง
ยาย
มาแล้วสิขอเลขขอหวยแล้วก็
สาธุยาย
จ้าจ้า
เลขที่นี่เด้อ
จ้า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 
ขอให้มันออกเด้อ
จ้าให้มันออกกันนะ
บ่ฮู้นะครับก็ยายมักตัวนี้ผู้ใดสิตามก็ตามเด้อครับของเลขยายแจมเนาะ
จ้าจ้า จ้า ยายบ่ได้บังคับเรื่องเงินเท่าไหร่จะสิให้
อ๋อยายไม่ได้บังคับดอกสิอยากให้ยาย
ยายแล้วแต่สิให้ยายดอกเด้อทำบุญทำทานน้ำยายไปเท่านั้น
อยากให้ยายใช้ ครับอยากให้ใช้
ขอให้ยายอายุมั่นขวัญยืนเด้อเป็นลมโพลมไส้ของลูก
ขอให้ยายแข็งแรง แล้วคุณป้าฝันด้วยใช่ไหม
ก็เขาเนี่ยแหละฝัน
อ๋อคุณตาฝันแต่มาเล่าบอก
ค่ะ ค่ะ อันนี้ เคย
อ่า
บอกกันก็เคยแบบเคยคิด เองปีผ่านมาแบบปีพ.ศ.
อืม
61อ่ะ
อ่า
ค่ะ เคยเข้า
มันเคยเข้าไง
ช่วงนั้นที่มัน
อืม
ถ้าฟันแบบนี้เคยเข้านะ
ออก 33661เคยได้ค่ะเคยได้
อืม ครับ
แต่อันนี้มันตรงเป๊ะประเด็นเข้าได้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะกลัวอาจจะเข้าปีนี้อีกใครจะรู้เนาะ
อาจจะเข้าปีนี้ปีที่แล้วคือว่า
ค่ะ ไอปีพ.ศ. 61ค่ะ
ปีพ.ศ. 61คือเข้าแล้วเป๊ะ
เข้าเป๊ะเลยค่ะ361ค่ะ ปีนั้นน่ะ
นะครับก็มาดูว่างวดนี้วันนี้คุณตะเวียงจะให้เป็นเลขอะไรอ่ะคุณตะเวียงลง
ค่ะ ในกระดาษเขียนมา
นี่กระดาษ
เออแกเขียนไว้แล้วเออ
มีแล้วนะครับ
เขียนไว้แล้ว
กระดาษแกเขียนไว้แล้ว
เออแกกลัวลืม
อือ
แกกลัวลืมนะครับก็เขียนมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้แกเขียนให้นะครับให้แกเขียนให้นะครับว่ามีเลขอะไรบ้าง เห็นบอกว่างวดนี้ขอเยอะหน่อย <laughs> แสดงว่าฝันดี
อ่ะฝันดีมากๆเลย
อ่ะ 8 4 0 3 1 6 8 3 6นี่3ตัวนะ3ตัวนะครับ3ตัวคุณตะเวียงให้มานะครับใครชอบเลข3ตัวก็จัดไปนะครับ
จัดเอาเลยเนาะ
จัดเอาจัดเอา
จัดเอา
วันนั้นให้2ตัวก็มา3หางนะครับมา3หางก็ตัดขึ้นตัดลง ก็อยู่ที่ประมาณ6หางนะครับก็ถือว่าถูกนะครับ กับ07 70แล้วก็ล่างให้มา4ตัวนะครับก็ตัดซื้อตัดขึ้นตัดลงแต่ว่างวดที่แล้วมันก็อย่างว่านะ
อืม
อย่างว่าเลขอั้นหาซื้อยาก
เด็กอ่านเยอะ
เลขอัน
บางคนก็ท้อจะซื้อก็ท้อ
พอเลยนะว่าจะได้เลขเงินหน่อยก็เลขอันแล้วเนาะ
อันนี้
บาท 30
มีแค่นี้ใช่ไหมลุง
ครับครับ
โอ้มี 3ตัว
ไม่เยอะหรอก
ครับ
ไม่เยอะนะครับเลขคุณ
ตัดให้สามตัวว่าจะเข้าสามตัวไง
ครับ
กันไว้
งวดนี้คุณตะเวียง ให้มา แบบนี้นะครับกับตัวเลขแบบนี้นะครับ ก็ให้ตัวเลขตัวนี้มาแต่ถ้าจะตัวนี้มีแค่นี้ถ้าจะซื้อขึ้นซื้อลงก็แล้วแต่
ครับ
นะครับจะซื้อขึ้นซื้อลงก็แล้วแต่นะอันนี้เลขของคุณตาเวียง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
คุณตาเวียงมีเลขเน้นไหมมีเน้นให้ผมไหม
เน้นเอา
เอา
นะ
อ่านวอลวอลวอล
วงกลมให้หน่อยตาวงกลมให้หน่อย
มีไหม
วอลวอลอ่ะวอลวอลอ่ะ
มีไหมมีตัวที่เน้นให้หน่อย
เอากลมเลย
เน้น
หนักๆให้หน่อย
กลมๆเลยหนักๆตรง
ตัวอื่น
หนักๆ
นี้ชาวบ้าน FC จะได้ถูก
ใส่
ตัว
เยอะๆ
FC จะได้ถูกเยอะ
ตัวอื่นใส่ สัก50เงี้ยไปหาซื้อสัก10ใบเงี้ยไอตัวนี้หาซื้อสัก20ใบเงี้ย
อืม อืม
ๆจะเอาจะๆเลยเนาะ
อันนี้เน้นประมาณนี้
เน้นสอง ประมาณนี้ครับ
เน้นประมาณนี้นะครับ
ให้ FC ไป
ให้ FC ไปดูเดี๋ยว เน้นนะครับประมาณนี้นะครับ
แล้วทำไมไม่เอา52เลยตา52 ทะเบียนรถนะงวดก่อนนั้น
ยังไงครับ นี่ครับ วงให้หน่อย
52 ชัวร์เลย
มันเข้าทะเบียนรถนะงวดก่อนนะ
นะครับ
ครับ
เออ
เลขแค่นี้ไม่เยอะก็ไปหาซื้อกันดูนะถ้าใครชื่นชอบกับเลขคุณตาเวียงนะครับกับคุณตาเวียงนะครับอาจจะ
ห้า เออ
ดูคือคุณตาเนี่ยถูกมาบ่อยมาก
ถูก
ถูกทุกงวด
ทุกงวดทุกงวด
พูดได้เลยว่าถูกทุกงวดนะครับอย่างงวดที่ผ่านมานะครับ
มาหมดเลยนะ อันนี้เป็นตัวเด่น เจาะ อันนี้เป็นตัวรอง
ขอแดงๆได้ไหมปู่ ขอเป็นสีแดงๆหน่อย ก่อนก็เอาสี <laughs> สีนี่มันจะแดงไหมเนี่ย
แดงไม่แดง
แดงไม่แดงไม่รู้ส้ม นะครับ เขียนให้ตัวนี้นะครับเขียนให้ตัวนี้ นะครับ หลวงปู่นะครับบอกว่าปู่บอกว่า บอก องค์เจ้าปู่กาดำนะบอกว่าขออีกหนึ่งงวดขอให้มันออกมาเป่งๆปังๆแต่ว่าปู่เจ้ากาดำบอกว่าให้13งวดแล้วแต่ว่า2งวดนี่ติดมาแล้วรอลุ้นกันละกันว่าจะให้อีก10งวดที่เหลือเนี่ยจะได้หรือไม่ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับก็7ยาวมากเลยเนาะ เพราะปกติไม่ค่อยเห็น7แบบนี้5จริงๆนะปู่
ห้าจริง
5 จริงๆเลย5จริงๆตรงกับยอดเลยนะ ยอดบุญเลยโอ้โหตรงกับยอดบุญเลยเนี่ย
5 4 7
ยอดบุญ
นั่น
5 4 7อันนี้
4 7 5
4 7 5เฮ้ยโอ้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 สาธุสาธุสาธุละกันงวดนี้สาธุสาธุละกันธูปเสียงนี่เป็นอีกหนึ่งศาสตร์อีกหนึ่งตำรานะครับที่การหลายคนก็อาจจะหาแบบเนี้ยหลายคนแต่เราก็ลองดูนะเผื่อมันจะ
ลองดูจุดเสียงทายมันจะตรง
ตรงบ้างเนาะปู่เนาะ
แต่มันก็มา3ตัวตรงเลย
3ตัวตรงเลย3ตัวเลยแล้วเราก็ไม่ได้นี่นะมันอยู่ข้างหลังเลยนะอยู่ข้างหลังเลยนะไม่ได้แทรกไม่ได้แซมเหมือนอย่างนี้นะอย่างนี้แซมนะแต่อันเนี้ยอยู่ข้างหลัง3ตัวตรงๆเลยนะโอ้โหมีสิทธิ์ลุ้นนะมีสิทธิ์ลุ้นครับท่านผู้ชมมีสิทธิ์ลุ้นนะกับ41
อยู่ข้างหลังไม่ได้สลับ
41 41 ก็อาจจะมา
สมมติว่า เหมือนงวดที่แล้วบวกให้ใช่ไหม4 บวก 5เป็น 9 9 บวก 7เป็นเท่าไหร่เป็น16
อ้าว เป็น16อ้าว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 ตรงเหมือนกันนะเนี่ย4 4 4บวก7เป็น11 11บวก5เป็น16ปู่เขียนให้เมื่อกี้อะไร
ถ้าอันนี้นะถ้าบวกเนาะ
บวกกัน
4 เอ้ย 7 บวก 4เท่ากับ
7บวก 4เท่ากับ11 11เท่ากับข้างบนนะปู่
11บวก 11เท่ากับข้างบนนี่
<laughs> มา ดูยอดตรงนี้11นะ7 4บวก7เท่ากับ11มาดู11ตรงนี้นะ
มาดู11ตรงนี้นะ
มาดู11 ตรงนี้
แล้วก็ 11บวก5
11 บวก 5เท่ากับ 16 16ก็มาดูตรงนี้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย16มาดูตรงนี้นะอ้าว
บวก 5 เท่ากับ 16 อันนี้ก็1กับ7ก็สามารถเป็นได้ใช่ไหม
1กับ7ก็อาจเป็นได้
ให้เขานี่งวดที่แล้วนี่
หมดไปแล้วอะไรให้
นี่
อะไร
เข้าเลยครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ
งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วให้นี่ครับ
บนล่างเลยเนาะ
นะเดี๋ยวงวดนี้เรามาตัดกัน
เดี๋ยวหันอ่ะโอเคเนาะ
ครับ
อ่ะนี่เห็นไหมนี่ ขีดให้เลยไงนี่
ถ่ายเอาเด้อถ่ายสรุปท่านประวัติสรุปหน่อย
ประมาณนี้ก่อน
ประมาณนี้
ประวัติสรุปก่อนนะ
ประมาณเนี้ย
เลขประมาณนี้ใช่ไหมครับงวดนี้
ครับ 50 50 16 17 15 10
อ่ะงวดนี้นะ
ตัว
มี50มี16มี17 15แล้วก็10 19 5 17
เด่นตัวไหนเด่น
เด่น517ไหม17
เด่น17
เด่น17
เด่น17เด่น
มันจะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวมันเป็นตัวเดิมๆอ่ะ
อืม
เออ
165
ด้วย
165ด้วย
นี่165มา
คุณแม่บอกว่าให้165มาด้วย
165ยังไม่ออกเอาเด่น
165ก็ยังไม่ออกเนาะเดี๋ยวเขียนใหม่ด้วยนี่
เขียนใหม่ดีกว่า
มาสิ165
ไม่ชอบตัวไหนครับ
เจ้าของที่นาครับ
ชอบตัวไหน
เจ้าของหมู่บ้าน
165ค่ะ
ชอบ165
165
อ๋อ
อ่ะ
นี่นะนี่นะ
เผื่อโดนใจเผื่อโดนใจ
ครับ
ให้ดูเผื่อชอบเนาะ
165
มีคนมาแอบถ่าย
ถ่ายเอาถ่ายเอาถ่ายเอาเราไปซื้อเด้อไป